สำหรับวันนี้ก็เป็นการมอบรางวัลศิลปินมรดกอีสาน แล้วก็วัฒนธรรมสัมพันธ์อีสานนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่คณะกรรมการเนี่ยได้มีการคัดเลือกให้ได้รางวัลตั้งแต่ปีที่แล้ว คือปี สองพันหกสิบสาม แต่เนื่องจากว่าปีที่แล้วมีสถานการณ์โควิด เราจึงไม่ได้จัดพิธีมอบรางวัลให้ ปีนี้เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเราก็เลยได้มีการมอบรางวัลให้ ซึ่งเรามอบเป็นปีที่ สิบหก ติดต่อกันแล้วนะครับ อันนี้เราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะส่งเสริมยกย่องเชิดชู ศิลปินมรดกอีสาน ซึ่งเป็นศิลปินที่ได้รักษาสืบทอดวัฒนธรรม ศิลปะอันดีงามของภาคอีสาน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็เพื่อให้ส่งเสริมให้มีการรักษาวัฒนธรรมให้คงอยู่ตลอดไป ส่วนรางวัล วัฒนธรรมสัมพันธ์นั้นก็เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่เริ่มมีผลงานนะแต่ยังไม่ถึงขั้นที่เป็นมรดกอีสาน ซึ่งผู้ที่มีผลงานเหล่านี้ในอนาคต วันใดวันหนึ่งเขาก็อาจจะเป็นศิลปินแห่งมรดกอีสานหรือเป็นศิลปินแห่งชาติต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะซึ่งเรามี หน้าที่ที่จะสืบสานและรักษาวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานของเราให้คงอยู่สืบไปครับ